วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการให้เหตุผลทางเรขาคณิตนะคะ น้องๆจำได้ไหมรอบที่แล้วพี่สอนเรื่องการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตไปแล้วเนาะในเรื่องของการสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ ถ้าน้องๆยังไม่ได้ดูคลิปน้องๆลองกลับไปดูคลิปกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาต่อเรื่องการให้เหตุผลทางเรขาคณิตเนาะอ่ะมาข้อแรกเขาบอกว่ากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB เป็นส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งเป็นเส้นนี้นะคะ สร้างส่วนของเส้นตรง XY ให้มีความยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง AB ได้ดังรูปอ่ะขั้นที่ 1 รอบที่แล้วเราทำยังไงก่อนคะ เราลากเส้นรังสีเนาะ ลากเส้นรังสี XY อ่ะเส้นรังสี XY ใช่ไหมคะ แล้วเราใช้อะไร รอบที่แล้วเราใช้วงเวียนเนาะ เราใช้วงเวียนกลางให้รัศมีเท่ากับ AB อ่ะกลางวงเวียนให้เท่ากับนี้ พอได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้จุด x เป็นจุดศูนย์กลางและรัศมีจะยาวเท่ากับ AB พอเราวัดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะใช้วงเวียนในการตัด พอใช้วงเวียนในการตัดแล้ว ทีนี้สิ่งที่ได้ก็คือเราจะได้ส่วนของเส้นตรง XY ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง AB ตามที่โจทย์ต้องการเนาะ มา ทีนี้เรามาให้เหตุผลกันนะคะ จากรูปที่สร้างข้างต้น จะได้ว่า x y จะเท่ากับ AB เนื่องจากในการสร้างส่วนของเส้นตรง x y เป็นยังไงใช้รัศมียาวเท่ากับ AB